ซีน้องเจียงไฮ้นะครับ เคยดูน้องแบบไหนนะเจ้า
ก็ตามคลิปนะฮะแล้วก็ดูการประกวดตอนช่วงนั้นน่ะก็ เออ
ดวลเพลงชิงทุน
เออดวลเพลงชิงทุนถูกต้องนะ
อ
เข้าไปดูเป็นช่วงๆแต่บ่มีเวลาดู
ืม ใจเห็นน้องเป็นคนอย่างใดพ่องค่ะ
เก่งนะน้องเขาเก่ง
อื
ฉลาดด้วยร้องเพลงเสียงดีดีมาก
ม นะ เดี๋ยวนี้ดังขนาดแล้วเด้อ
ๆครับ
ยิ่งกว่าซุปตาก่อนซุปเปอร์สตาร์ก่อน
ใช่ใช่ออกงานอีเวนต์ก็ได้จัดจัดงานพวงมาลัยตั้งเยอะ
เจ้า เจ้า มีบ้านใหม่แล้วนะ
เออเออ เด็กกตัญญูเนาะสร้างทั้งหมดทุกอย่าง
เจ้า อืม ดีใจเนาะ นี่ เอฟ ซี จังไฮเด้อเจ้า มาถึงอย่าลืมนะมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ครับ
ที่ บิ๊กซีเนาะ ที่บิ๊กซีนะคะ เอฟ ซี บิ๊กซีก็นักนะ เอฟ ซี จังไฮก็นัก แม่สายก็นัก นะกินหวาน ถ้าไข่มานะเจ้ามาอุดหนุนเด้อ อร่อยแอดยาหอมมากินนี่ประจำนี่เห็นไหมถ้ามาอืมเข้ามากินนี่เลยนะคะ อร่อยมาก ดู <laughs> ประทับใจน้องเนาะแสดงว่าดูตลอดนี่เห็นอยู่มันนานว่าง
ขอบคุณครับ ไอ้
วางโน่นนะคะจ้าวางที่นั่นแหละ อืม ดีใจ หนูเป็นคนกตัญญูแต่แต่ตอนนี้มีบ้านใหม่ละ มีเงินทุนการศึกษาแล้ว นี่จะเป็นตัวแทนของกาญจนา ตัวแทนเป็นห้องว่าซีเกม
ได้ผู้สนับสนุนดีตัว
เจ้ามีแต่คนเอ็นดู
ครูเขาเรียกว่าอะไร
ครูนิว
เออครูนิว
นี่หู้หมด
พอรู้ <laughs> ไม่ถึงขนาดต้องตั้งทุกประเด็น
อืม พอทำงานเนาะ
ใช่ใช่เราไม่ค่อยมีเวลาได้
เออ แต่ก็ถือว่ารู้นะเนี่ย ถือว่าสุดยอดนะเนี่ย
ยังไม่ตกข่าวยังไม่ตกข่าว
ใช่ไหม รู้จักคุณนิวด้วยนะเห็นไหมย่านีใช่ไหม
ญาติใช่
อืม
เห็นออกรายการอยู่เออ
เห็นไหม เดี๋ยวนี้นี่ไปที่ไหนนี่โอ้ คนเยอะมาก เยอะมาก
ดีใจกับน้องอ่ะแหละไปที่ไหนมีคนรักอ่ะอืม
อืม
อีกหน่อยก็เป็นศิลปินใหญ่ละ
ตอนนี้ยิ่งกว่าศิลปินใหญ่กว่านะวันนั้นอันโฆษกแม่พึ่ง
ค่อยๆเติบโต เอองาน ใช่ใช่งานงานชุกกว่าศิลปินตัวใหญ่ละอืม
ไม่มีว่างเลยนอกจากแบ่งเวลาเรียนนิดหน่อย
ใช่ใช่ คิวเยอะเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเรียนนั่นแหละ
ใช่ เต็มแอดเลย เพราะว่ากาญจนานี่เขาเป็นโรงเรียนดนตรีเนาะ แล้วก็ผอดรสมพงษ์ แล้วรู้สึกว่าปลายปีนี้หนูจะมีชิงช้าสวรรค์อีกแล้ว
อ๋อไปแข่งชิงช้าสวรรค์
เออ เพราะว่ารุ่นพี่ก็ได้ชัยชนะนะ
ชิงช้าสวรรค์ก็สนุกนะ
นั่นนะ
อืมถ้าดูแล้วมัน ก็ลุ้นภาคเหนือกันหลายหลายทีมอยู่นะเชียงใหม่ก็เข้าเข้ารอบอยู่หลายปีหลายปีที่แล้วก็ยังเข้ารอบอยู่
ใช่ไหม อ๋อ
เชียงใหม่ก็อลังการนะไปแข่งชิงช้าสวรรค์
อืม พี่อวยพรให้หนูหน่อยสิ
ขอบคุณนะขอให้โชคดีนะครับเออเป็นกำลังใจให้หนึ่งเสียง
โอ้ยขอบคุณ
ครับเออ
ให้หนูประสบผลสำเร็จ
ครับความสำเร็จก็มาถึงละ
สิบสามอยู่นะ สิบสามนี่ไปร่วมงานวันเกิด สิบสาม สิงหา
อ๋อแม่ก็ไป
ไป
โอ้สุดยอด เอฟ ซี ตัวจริงนะเนี่ย
<laughs>
ก็ตามเหนียวแน่น
วันนั้นมาลัยครึ่ง เขาเรียกว่า ครึ่งล้านนะ มาลัยอะ
โอ้ มหัศจรรย์เลยนะ ได้เกิด
จากที่หนูไปร้อง ร้องเพลงที่ตลาดนัด ทั้งวันได้สามร้อย
ครับ
อ่า ตลาดนัดเจเจ
เย็นตาโฟไหมลูกสั่งได้ครับหมูต้มยำหมูน้ำใส
ค่ะขอบคุณนะเจ้า ไปกินนี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดี
<laughs> ลำลำ ขอบคุณนะเจ้า จ้า
ครับ หมูทะเล
<laughs> นี่ก็คือนะคะเนาะ ความประทับใจนะคะของ เอฟ ซี นะคะ เชียงรายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ นะคะ ความประทับใจของ เอฟ ซี เชียงราย เอ้า อันนี้ไวขนาดนี้ <laughs> มาแล้วนะคะ เจ้านี้แอดย่ามัวถ่ายคลิปนะคะ <laughs> นี่ก็นะคะ อย่าลืมเด้อมาอุดหนุนนะคะ เย็นตาโฟแอดย่ามาตอนไหนกินตอนนั้นแหละค่ะ โอ้ นี่เขาเรียกว่านะ มีทุกที่ เอฟ ซี ของลูกสาวเรานะคะ คุณ เอฟ ซี ค่ะนะคะ ดีใจเนาะ ทีแรกบอกว่า เออ นะ ไป อันก็มาทีไรก็คุยกับเปิ้ลนะ พอเปิ้ลรู้ว่าแอดย่าเป็นยูทูบเบอร์ ก็จะคุยว่า เออ วันนี้ไปไหน ไปไหน อย่างเงี้ยค่ะ พริกแจ๊ะเลยใช่ไหม อืม ที่บิ๊กซีเชียงรายนะจ้า พริกเยอะใช่ไหม เอาข้าวนะคะ แอดย่ายังปวดฟันอยู่เลยนะคะ อืม ปวดฟันอยู่เลยนะคะคุณ เอฟ ซี อืม มันไม่รู้จักหายนะ มันอักเสบหรือเปล่า เราก็กิน กินเข้าไปมันก็ปวด วันนี้ไม่ได้กินยานะคะ มาธุระนะคะ <laughs> มาธุระนะคะ อืม ดีใจนะ ไปที่ไหนมีแต่คนรู้จักหนูนะคะ แม่ๆที่บ้านอีกนะ นี่นะคะ <laughs> คุยเย็นตาโฟเปิ้ลก็รู้จัก เปิ้ลก็เป็น เอฟ ซี ลูกสาว ร้านเย็นตาโฟอ่ะ <laughs> นี่ของแถมนะคะ อืม <laughs> ย่ามาซื้อแหวนแล้วนะคะ <laughs> วันนี้มา มา วันนี้พา พา อัน ถามก่อน พา พาย่ามาไหนนะ ถามอันแอดปู่ก่อน
อ๋อพาคนข้างบ้านมาเที่ยวห้าง
<laughs> แอดปู่มาซื้ออุปกรณ์ด้วยนะ ทำไมอะ ซื้ออุปกรณ์นะคะ
มาพี่ชาติหน่อยมากินข้าว
อืม <laughs>
ไหนซีกินข้าวก่อนมา
นะคะ
กินข้าวก่อนครับ
มีอะไรเนี่ยวันนี้ อืม กับข้าวหลายอย่าง
ข้าวราดแกงนะไม่ใช่แกงราดข้าว โอ้โห
<laughs> มารีฮอนน่า พามารีฮอนน่ามากิน
ไม่น่าเลยเส้นผม
<laughs> อืม
อืม มีด้วยฮะ
หรือว่าปิวทางนี้
ไม่ปิวหรอก
ใช่ไหม ไม่เป็นไรช่างมัน ไฟก็มีเหมือนกัน อ่ะ อันนี้เย็นตาโฟเมื่อกี้ชิมแล้วเหมือนไม่เผ็ดนะ <laughs> แต่ตัวนี้กินแล้วเผ็ดแล้วนะคะ <laughs> พาแอดขู่มากินข้าว อืม อยู่ในห้าง
ที่บ้านไม่มีข้าวกินครับเลยต้องมากินนี่
<laughs> อ๋อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ได้เจอ เอฟ ซี เชียงราย อันนี้ก็มากินร้านเขาประจำนะคะ ก็เลยแบบเออ ไม่เห็นนานนะคะ เขาบอกว่าไม่เห็นนาน ญาญ่าก็เลยบอกว่าญาญ่าไปตามน้องต้นข้าวเขาก็คุยเนาะค่ะ อืม รู้จัก เอฟ ซี น้องมีทั่วประเทศจริงๆนะคะ
อ๋อเดี๋ยวโอนตังค์ให้สามร้อยขอสามร้อย
จ้าจ้าจ้าแค่นี้นะคะ
คือ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ
เดี๋ยวกลับบ้านไปไลฟ์ใหม่
ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณา สวัสดีค่ะ